วันที่ ห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา พลตำรวจโทปิยะ ตะวิชัย พร้อมด้วย พลตำรวจตรีวีรชนบุญทวี พลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒน์ชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจตรีวรพงษ์คำลือ ร่วมแถลงผลการปฏิบัติตามนโยบายดังกล่าวที่ประชาชนในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ได้ร้องเรียนและให้ทำการตรวจสอบกรณีมีชายหญิงคู่หนึ่งได้ทำคลิปลามกที่บริเวณสายต้นยาง เชียงใหม่ลำพูน หน้าแขวงการทาง ตำบลยางเนิง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่นั้น ซึ่งศูนย์การปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ตำรวจภูธรภาค ห้า ได้ทำการสืบสวนจนทราบว่าคนร้ายได้ทำการเผยแพร่สื่อลามกอนาจารผ่านช่องทางออนไลน์ เว็บไซต์ของต่างประเทศ โดยจะมีชื่อในการใช้โฆษณา ซึ่งมีคลิปสื่อลามกอนาจารประมาณ เจ็ดสิบ คลิป สืบทราบว่าผู้ร่วมกระทำผิดประกอบด้วย นายสัมมุกรสินรุ่งเรืองสุขอายุ สามสิบห้า ปี นางสาวพิชาพัฒน์ปิ่นตาเสนอายุ สามสิบเจ็ด ปี โดยผู้ต้องหาที่หนึ่งและผู้ต้องหาที่สองซึ่งเป็นแฟนกันจะเลือกสถานที่ถ่ายทำตามพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เช่น ตามโรงแรมต่างๆ บริเวณริมถนน บริเวณที่พักริมทางเป็นต้น และเน้นการทำคอนเทนต์โดยแสดงการมีเพศสัมพันธ์นอกสถานที่หรือแสดงบทบาทสมมติเป็นอาชีพต่างๆ เมื่อทำการถ่ายทำและตัดต่อเสร็จ ผู้ต้องหาที่หนึ่งจะทำการอัปโหลดผ่านช่องทางเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน Twitter และมีรายได้จากการสมัครเป็นสมาชิกของประชาชนที่สนใจสมัคร โดยเริ่มทำตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบันมีรายได้ประมาณเดือนละ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาท โดยคลิปที่ปรากฏตามข่าวได้ถ่ายทำเมื่อประมาณเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเผยแพร่ในเดือนมิถุนายน ต่อมาจึงได้ติดตามตัวผู้ต้องหาทั้งสองให้มารับข้อกล่าวหา ซึ่งพนักงานสอบสวนสภ.สารภีจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับคำร้องทุกข์ไว้ในคดีอาญา และทำการแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ต้องหาทั้งสองคน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายไว้เรียบร้อย จำนวนสามข้อหา โดยได้ทำการตรวจยึดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง ฮาร์ดดิสก์สองเครื่อง โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องพร้อมซิมการ์ด เสื้อผ้า ยี่สิบ ชุด สมุดบัญชีธนาคาร สิบห้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์ สองใบ ไว้เป็นของกลางในคดี เพื่อขยายผลและตรวจสอบเส้นทางการเงินหรือผู้เกี่ยวข้องในการกระทำความผิดต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าว คุณสามารถพวงคำ โจคาซอย บรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์นิติรัฐ